แน่นอนครับพรรคพลังประชารัฐนะณขณะนี้เนี่ยเรียกว่าไม่มีกระแสนะเงียบเป็นเป่าสากนะคุณนะ รัฐมนตรีที่ พอจะมีกระแสบ้างก็มีคนเดียวคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เหลือคือกริบ กริบจิ้งหรีดร้องกันละงม อย่างเงี้ยเธอรู้ไหมจิ้งหรีดไงเงียบเงียบไงเงียบเงียบ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีปมรอยร้าวมานะครับตั้งแต่ พ่อใหญ่โทนี่เนี่ยไปงานบวชแล้วก็พูดถึงประเด็นว่าคนที่ทำให้ปั่นป่วนก็คือคนที่อยู่บ้านในป่าในดงนะในป่าไง ซึ่งทุกคนก็พุ่งเป้าไปที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับแต่ณขณะนี้ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับสสบัญชีรายชื่อที่ต้องการให้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย ขับออกจาก การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วจะไปหาสังกัดพรรคใหม่อยู่ โดยท่านเฉลิมเนี่ยมีการเข้าไปหารือพูดคุยกับทางลุงป้อมนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่มูลนิธิป่ารอยต่อ โดยมีการพูดถึงถึงสถานการณ์การเมืองนะอันนี้แหล่งข่าวเขาว่าอืม โดยมีการ มา เรียบเรียบเคียงเคียง ถ้าพูดถึงเนี่ยนะครับว่า ไปแล้วมันมีที่หยัดที่ยืนมี ความเก๋ๆไก๋ๆก็น่าไปอยู่นะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทางพรรคพลังประชารัฐนะครับก็ พยายามนะจะรวบรวมสมัครพรรคพวกนะให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกหนึ่งครั้งเพราะพรรคเนี่ยเงียบกริบกระส่งกระแสก็ไม่มีมีแต่กระแส จะหนีออกไปกันอืม ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากนี้ต้องจับตาดูว่ามัมอิงจะตัดสินใจอย่างไรจะขับหรือไม่ขับแต่ว่าแน่นอนมัมอิงเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าไม่ขับค่ะไม่มีนโยบายขับค่ะ เพราะถ้าขับไปเสร็จปุ๊บเสียงหายไปเสียงนึง แล้วสสบัญชีรายชื่อมันไม่ซับซ้อนแปลว่าอะไรมันไม่ซับซ้อน ถ้าลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในแบบบัญชีรายชื่อไม่ต้องเลือกตั้งใหม่เพราะไม่ได้มาจากเขต ก็ขยับลำดับถัดไปขึ้นค่ะ ถ้าสมมติว่ามัมอิง ไม่ขับก็แปลว่าสิทธิ์ความเป็นสสก็คาอยู่อย่างนั้น ถือว่าอาจจะเป็นมรดกชิ้นสุดท้าย ที่พอจะมีอยู่ จากพรรคเพื่อไทยแต่พรรคเพื่อไทยไม่ให้นะคะ นี่มันวิมานหนามชัดๆทีนี้ก็ต้องจับตาทางท่านเฉลิมนะครับว่าจะตัดสินใจกับเรื่องนี้อย่างไรถ้าพรรคไม่ขับออกจะยอมทิ้งตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบเชิดๆไปเลยโยนทิ้งไปเลยแล้วก็ไปที่พรรคพลังประชารัฐแบบตัวเปล่าๆหรือว่าจะมีการพูดคุยเจรจา ว่าทางพรรคเพื่อไทยอาจจะมอบมรดกชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายวิมานหนามไงคุณนะ ให้ไปนะหรือไม่ อ่ะ ต้องจับตาจ้า การเมืองจ้า แต่ว่า พรรคที่ โอเคที่สุดก็คือพลังประชารัฐนี่แหละ เพราะว่าก็ทรงเป็นพรรคใหญ่นะ แล้วก็ลุงป้อมก็โอเคอยู่ อืม ก็ต้องร้องเพลงคุณแม่เปิ้ลไอรินนิดนึง นะ แม่เปิ้ลไอรินนะ เพลงล่าสุดนะ เพลงล่าสุดแม่เปิ้ลไอริน